ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะในช่วงหนึ่งเดือนนี้นะคะก็คือตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมจนถึง สิบเจ็ด กันยายนนะคะในช่วงจังหวะนี้ดาวอาทิตย์โคจรเข้า พบกัมมะของคุณนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ค่ะใครที่ตกงานอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ได้งานที่ดีกว่าเดิมได้บริษัทใหญ่บริษัทที่มีความมั่นคงนะคะคุณสามารถที่จะทำงานใหม่ได้อย่างยาวๆเลยใครที่หางานได้ในช่วงจังหวะเดือนนี้นะเออมีโอกาสที่จะ ได้งานที่ดีนะผู้ใหญ่เจ้านายก็รักเมตตาเอ็นดูนะคะช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่มีงานเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะถึงแม้ว่าไม่ต้องพยายามมากงานก็เข้าหาเยอะนะ ดีไหมดีดีสำหรับคนที่มีธุรกิจของตัวเอง แต่ว่าสำหรับใครที่รับเงินเดือนก็อาจจะเหนื่อยหน่อยทำงานเยอะนะคะอาจจะไม่ได้แบบว่าเงินเพิ่มแต่แต่สำหรับบางคนก็อาจจะได้เงินพิเศษเพิ่มอยู่นะนะคะบางคนก็อาจจะได้ โอ ที หรือว่าได้เงินพิเศษเพิ่มนะคะในช่วงจังหวะนี้ค่ะก็เป็นช่วงเวลาแห่งการทำงานอะมีโอกาสที่จะได้ ทำงานในรูปแบบใหม่ๆนะคะมีการพัฒนางานนะคะ ซึ่งนะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เอ่อเรียกว่าแสดงความสามารถใช่ไหมอ่าได้แสดงความสามารถของคุณในอย่างเต็มที่นะคะก็ทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเอ่อเห็นผลงานนะคะของคุณเรียกได้ว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ผลงานโดดเด่นนะคะแล้วก็เป็นที่รักนะคะของผู้หลักผู้ใหญ่อะเออทำอะไรก็เข้าตากรรมการนะคะในช่วงจังหวะนี้นะคะเรียกว่ามีแสงมีออร่านะคะเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยคือปังมากในช่วงเดือนนี้นะเหนื่อยเลยแหละนะคะใครที่โอ้โหอยากจะได้งานอยากจะมีงานเข้าเยอะช่วงนี้แหละค่ะนะหนึ่งเดือนนี้นะรับให้ทัน <laughs> รับให้ทันนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจนะคะส่วนตัว ช่วงนี้ก็คืองานเข้าแน่นมากๆนะคะก็ยินดีด้วยนะคะก็ยิ่งยิ่งถ้าทำงานดีเนี่ย มีโอกาสมากๆเลยนะคะที่ลูกค้าเนี่ยจะบอกต่อคุณเยอะมากๆนะคะในช่วงนี้นะในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆนะคะที่คุณเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังในเรื่องของการงานนะคะ